มานะฮะคลิปนี้ เอาหกล้อมากระตุกครับจะเป็นยังไง ติดอะไรไม่รู้ เดี๋ยว
เดี๋ยว
ใส่เกียร์ถอยถูกไหม อันนี้ก็รถป่านะฮะอยู่นนท์เพื่อน
นี่ผมว่านั่นแบตที่ว่าชาร์จแป๊บเดียว
อ๋อคือมันเป็นลม power shift
ใช่ใช่เดี๋ยวมันอันตรายผมเดี๋ยวป๋านั่งกินข้าวก่อนเดี๋ยวผมชาร์จให้แป๊บนึง
อ๋อ ไม่เอารถคันนั้นมา
พ่วงเหรอ
เอามาเปลี่ยนก็ได้แป๊บเดียว
แต่ถ้าชาร์จก็ไวนะเพราะมันแบตใหม่อยู่2
แบตได้เหรอ
ลูกเลย
เหรอ
ไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรอกนั่งกินกาแฟก่อนไหมล่ะ
โอ้
นานไปดิ
ถ้าอย่างเงี้ยมันอันตรายนะ
นานไปเดี๋ยวนี้จะไปยกไปงานเลย
มันเข้าเกียร์ถอยไม่ได้เพราะว่ามันเป็นลม
เดี๋ยวเถอะ ลมเข้าไม่ได้ลมมันไม่มี
มันไม่มีมันเป็น
เดี๋ยวเปลี่ยนแบตดีกว่าไวกว่า
เปลี่ยนแบตดีกว่าครับ
เปลี่ยนแบตดีกว่าต้นถอยมาหน่อย
กุญแจใช้ได้เหรอ
ฮะ
กุญแจใช้ได้เหรอ
เดี๋ยวค่อยว่ากันพี่ต้นถอยมาก่อน
กุญแจไหน
มันดึงไม่ได้หรอกเพราะไอ้เกียร์เข้าไม่ได้
แล้ว กุญแจนี่ใช้ได้เหรอ
กุญแจไหน
กุญแจถอดแบตเตอรี่อ่ะ
ยกก็ขึ้นแล้วน่ะ
อ๋อโอเคโอเคต้น
โอเค
ถอยไปเลยไปฮะ
เข้าต้นจอดนู่นก่อนเดี๋ยวรอแป๊บได้ป่ะเป็นแบตรถเดี๋ยวยกของล้อเก่าขึ้นรถนี่น่ะ หรือจะเอา
ไม่งั้นเอาสี่ล้อมาจอดนี่เลย
ยกก่อนก็ได้
อ๋อไปเอา
สี่ล้อมาจอดยกขึ้นเลยครับติด
อ๋อไปเอานี่ไปเอาหกล้อยกใส่ยกเอา10 ล้อยกหกล้อใส่คันนี้มาก่อน
ไม่ขับมาเลยครับ
ขับมาได้นี่มาจอดนี่เลยยกขึ้นเลย
เออกลับมาเลยกลับมาเลยโอเค
แล้วก็เดี๋ยวชาร์จแบตจบเลย
เออแล้วเสียเวลา
โอเค
ได้ไปถอยเลย
ต้นจะไปงานไง
ต้องเอาเดี๋ยวให้เขาขับมาเลยพี่มาขับมาเลยยกขึ้นเลยครับ
ขับเลย
โอ้ย
ติด ยกขึ้นเลยแล้วเดี๋ยวผมชาร์จแบตให้ติด
เออแบตอยู่นู่นเลย
เพราะเอาหกล้อมานี่เลยคันนั้นอ่ะ
ไปจะเปลี่ยนแบตนู่นแบตดี ไปเปลี่ยนดีเปลี่ยนก็ติดแล้ว
ก็ขับมาจอดนี่เลยไงแล้วก็เอายกขึ้นเลยไง
เออโอเคโอเค
มีสายพ่วงไหมล่ะครับ
ขับนู่นมาจอดนี่ก่อน
อ๋อได้โอเคเอา
แล้วก็ยกขึ้นเลย
ไปละ
เอาลูกนิ้วมาใส่นี่ก็เสร็จแล้วเนี่ย
ใช่
ลูกนี้ไม่ต้องเอาไปแล้วป่ะล่ะแบตดีนะ
เฮ้ยไปแล้ว
เอาแบตลูกได้ป่ะ
ฮะ
แบตลูกได้ป่ะใส่กระบะ
โอ้เนี่ยไปน้ำกันแล้วป้ามันไม่มีแบตเดี๋ยวมันอันนั้น
คันนู้นไงคันนู้นแบตดีซื้อ
มา
ถอย
มาใส่ขอลูกได้ป่ะ
ถอยหักซ้ายนะมันจะ
เนี่ยพวกมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็น
ไม่ไหว
ถอยหักซ้าย
เราไม่มีใจเลยอ่ะ
โอ้ยไปแล้วไปด้วยกันละป้าเออ
นี่นี่ นี่
โอ
ใส่โฟ้วินเนี่ยซื้อ
ป้าไม่อันนั้นหรอกได้
ได้อะไร
มันรูดไปเดี๋ยวแป๊บ
เอาก็ได้สนุกไง
โถ่เอ้ยคันนั้นละไปมันไป
นึง
เอาปลาได้หรือเสียเมื่อกี้
ถอดอยู่แล้ว อะไรนะ
เสียอะไรนะ เสียหรือได้กว่าเมื่อกี้เสีย2 ล้านกว่า
อ๋อได้มานานหมดไปแล้วที่ผ่านตั้งแต่เดือนกุมภา
โอ้ไม่หักเขาหายเลย
เร็ว
ก็แบ่งกันหมดไปแล้ว
จอดเลย
ขอใส่โฟวินไม่ใช่เหรอผมว่าแบตเอาจากโฟวินไปใส่ไม่ใช่เหรอผมง่ายๆอยู่แล้ว
เอาแบตหน่อยเอาไม่เปลี่ยนให้ผมลูกหนึ่งก็ได้เปลี่ยนสลับกันก็ได้เอา
เออได้ละ
ใบเนี้ยใบใหม่
เหรอ
ใหม่
มันบ่ายไม่ใส่รถไปให้เขาไปใช้
ก็เดี๋ยวรถท้ายรถพี่มีเครื่องมือป่ะเบอร์ 12จบเลยครับถ่ายเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวให้เขายกขึ้นเลย
มี 12 13ของผมมีหมด ท้ายรถ
ป๋าขับมานี่เลยก็ได้
ไอ้ชอน
เพราะเขาต้องขับหกล้อมานี้
เอากุญแจมานำเด้อกุญแจท้ายรถ
หายแบบ
กุญแจอยู่ท้ายรถ
ยกหัวเขาดูก่อนยกหัวเขาดูก่อน เอามีอะไรเอาไปเดี๋ยวขึ้นไปเลยนะมีอะไรใช่ไหม
โอ้โหมอไซค์เนี่ย
หายเข้าไป
พ่อ
เข้าไปที่ไม่ต้องเอาลง
ไม่ใช่นี่
นี่เข้าไปผู้ใหญ่ไม่ต้องลง
ไม่ ขาด
ฮะ
สอบแล้วนี่
อะไรอ่ะ
ผมปะมาหลายรอบแล้ว
ได้ผมจะเอาเดี๋ยวติดหน้ารถไงได้ไปเลย
กรอบนะ
เป็นไร
อ่ะมาดูเครื่องยังไม่ได้ดูเครื่องเลย
รถขับอยู่ไปทั่วไม่มีเคยงอแงด้วย
ทุกอย่างนี่ก็ขึ้นเร็วเนาะ
โยนไปนี่เลยหนึ่ง
ชอบผมชอบมากเลยหัวรุ่นนี้นะครับ
เนี่ย
ชอบกว่ารุ่นอื่นมากๆเลย
เดี๋ยวร้อนมา
ไม่ ยกลอยแล้วถอยหลัง ยกลอยถอยหลัง
รถออกก่อนให้คนยกได้
ตัวนี้นะฮะใครที่มาดูคลิปแรกนะเป็นตัว รถประกอบนะครับเป็น กระบะยาว7 เมตร หน่อยๆ แล้วก็
อ๋อเกี่ยวกับชิปเหรอ
กระบะ7 เอาเลยผ้าใบอยู่บ้านก็ได้ทิ้งเฉยๆเก็บ
เอาไปชมก็ใช้งานได้
เผื่อได้งานไปคุม
ไป คุมของในเคนไง
ใช่ ผ้าใบให้ได้ของผมเยอะเลยมัน เอาไว้นั่นก็เกะกะอยู่
ไว้มาแล้วเดี๋
เพราะว่าได้หลายคันอยู่รถล่องรถค่ะ
ยวสวยผมก็โทรหาป้าบันมาผ่านมาขายไง ผมซื้อได้ตังค์ใช้ 2,500 3,000สวย
มีสายรัดให้ผมไหม
ที่หรือว่า เราไม่มีมาแต่เราไม่มีไปไงอ่ะต้องผูกหลักไปอ่ะ
ใช่ไม่เป็นไรคัดเกียร์มันก็ไม่ไหลเท่าไหร่หรอกมันพังไม่เป็นไรหรอกคันนั้นอ่ะผมไม่ได้ซีเรียส
กลัวมันต้องให้หน้าติดเลยงั้นก็ให้หน้ามันติดเลยแล้วก็ผูก
หน้าน่าจะติดเพราะว่ากระบะมันก็ยาวประมาณ
ติด
5-6 เมตรละ
เหลือต้องให้หน้าติดเลยแล้วก็รัด
เอาท้ายก็ได้เอาท้ายขึ้นก็ได้ ท้ายขึ้นก่อน
ท้ายไม่ได้ต้องให้หน้าขึ้นดี
นะ เพราะว่ามันจะหนักหน้าไหม
ไม่หนักเด็กหรอกรถนะ หนึ่งเอาโยนข้างไหนก็ได้ง่ายๆข้างนี้ก็ได้
โอ้หนักอยู่นะ
เดี๋ยวค่าขนมไป
เอาเรื่องอยู่นะ
เดี๋ยวเติมน้ำเติมผ้าให้เขาเลย อันนี้ไปยันไหนมาครั้งสุดท้ายวิ่งไปไหนมาวะ
ผมไม่ได้ไป
ใครขับวะไม่มีขับครั้งสุดท้ายขับไปไหนอะ
ไอ้นั่นไงล็อก
เนี่ยป๋าแกสนิทกับหม่ำจกมกนะครับไปแทงสนุกด้วยกันบ่อยแกว่า กับหลุย กับป๋าหลุยกับป๋าเทพ แกไปบ่อย แกบอกว่า
ไปฝั่งนู้นก่อนก็ได้เดี๋ยวไปข้างล่าง
ฉายาแกคือ คิมบังไข่เต่า
มันได้น้ำอยู่แล้วต้องไปล้างเดี๋ยว เก็บ
ฮะ
ขับดีด้วยดิรถอ่ะ เนี่ยถ่ายไอ้ล็อกกี้คันนั้นอ่ะรถอ่ะที่ว่า
อะไร โอ้โนโนโนมาแล้ว
โคตรสวยเลยอ่ะ โอ้รถอย่างนี้ที่หาย
ฮะ
คันที่ควย30,000 นี่
ต้นหน้ารถ ต้นอยู่ที่แถวศาลาให้ผมหน่อยได้ป่ะ
แม่
ฮะ
ที่ ที่ศาลา
รถ30,000กลับได้นี่อ่ะถอดเฟืองท้ายผมก็เอาเฟืองท้าย ผมขี้เกียจยกเพลาไปกึ่งเพลาหลังเฟืองท้ายล็อกกี้ผมอ่ะคันนั้นด่วนคันนั้นผมรวยอ่ะ
อ๋อ
รุ่นเดียวกันนั้นแหละ แล้วมีเลก้าอีกคันหนึ่งนะเลก้าประกอบผมใช้รถประกอบมาเลยนะ825แม่งใช้ดี
อ๋อ
ที่ศาลา
ครับ
โอ้เครื่องแม่งใช้ดี
อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอารถคันนี้นะ ขึ้นคันนี้นะฮะเพราะว่าวันนี้เราได้2 คัน นะฮะเดี๋ยวเอา
ดูศูนย์ว่าดูศูนย์เนี่ยดูศูนย์เนี่ยนี่ดูศูนย์เนี่ย
ฝากแชร์โอ้ ฮะ
ดูศูนย์เนี่ยถ่ายเลย
<laughs> ทำไมหน้ามันยกจังเลย เหมือน
รู้ป่ะเขาใส่ปุ๋ยกี่ตันเนี่ยเขาใส่ปุ๋ย 10 ตันนะ
โอ้ 10 ตันโอ้โห มันก็เกือบ15แล้วเพราะว่ารถมัน4
แข็งอ่ะ ใช่
ตันเนาะ4 ตันหน่อยๆโอ้โห
เขาใส่ปุ๋ย 10 ตันน่ะวิ่งระบายเลยนะบอกให้
เดี๋ยว <laughs> น่ากลัว
ขับดีด้วย
ตัวนี้เป็นเครื่อง110เกียร์ F เฟืองท้าย F คันหน้าพวงมาลัยแอร์ พี่เปิดแอร์ได้เย็นปะ ลองเปิดแอร์นะ มีแอร์ด้วยนะชุดแอร์มีด้วยนะรถรุ่นนี้
ไม่มีป่ะพวก
มันมีเบรกป่ะนั่นน่ะ โอ้เบรกอยู่ แอร์น่าจะไม่เย็นครับ
นี่แอร์เหรอ
ไม่มีหรอกมีอยู่แต่มันไม่เย็นหรอกไม่เย็นหรอกนะ แม่นวะพี่ เย็นป่ะ
แหมใครก็ได้ทำแม่มันเถอะ รถอย่างนี้เอาไปตัดชิบหายเอาผมแอร์ถอดมาให้1,500
<laughs>
พี่สอนลูกพี่สอน
เอ๊ะ
ดังนะเนี่ย ถ่ายรูปนะ
มู่มั่มเจ๊กมกเลยเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายรูปลูกพี่สอนหน่อยเลย
เออ โอเคครับ